สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับเดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกอาจจะเป็นเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับหรือว่าพี่ๆสมาชิกท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็บอกแอดมินได้นะครับ สำหรับนะครับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับก็เกือบหลุดนะครับพี่ๆเกือบหลุดยังดีที่มาในรอบสุดท้ายนะครับก็คือตัวรอง วี ไอ พี นะครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนะครับผมให้วิ่ง วิ่งเจ็ดรูดสี่ไปเน้นรอบปกติรอง วี ไอ พี นะครับเฉพาะกิจแปดสามห้ากับศูนย์เจ็ดนะครับรอบแรกใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์เจ็ดนะครับ รอบพิเศษสองแปดหนึ่งศูนย์เก้านะครับของเราไม่มีนะครับรอบปกติสองแปดหก กับศูนย์เก้านะครับรอบนี้ก็ไม่มีนะครับสังเกตดูแนวทางคล้ายๆกันนะครับอันนี้สองแปดแปดหนึ่งศูนย์เก้านะครับอันนี้สองแปดหกศูนย์เก้า นะครับแตกต่างกันแค่เลขเลขหกกับเลขหนึ่งนะครับนอกนั้นเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยเมื่อวานนี้เนาะนะครับ ก็ถ้าเกิดมาแบบนี้นะครับพี่ๆผมว่าบางท่านถ้าเกิดมารอบนี้มีโชครอบนี้แล้วรอบนี้อาจจะไม่ได้ตามเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดสายรูดเนี่ยก็อาจจะได้เฮกันนะครับ ของเรารอบปกติหลุดนะครับพี่ๆไม่มานะครับที่เราเน้นให้ไม่มา ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับห้าเจ็ดสี่สี่แปดนะครับรอบนี้ใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ๆก็เด้งบนเด้งล่างนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับมาทั้งวิ่งแล้วก็รูดนะครับเข้าไปที่ เจ็ดสี่สี่เจ็ดในตัวเน้นนะครับ ในตัวเน้นตัวเจาะเนาะแล้วก็สายรูดก็เข้าอีกสี่แปดนะครับ เจาะนะครับเจาะมาหนึ่งคู่นะครับสายรูดเด้งๆนะครับพี่ๆก็ยินดีด้วยนะครับผมใครที่มีโชคเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยแนวทางตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับผมวันนี้ขอโทษที่เปลี่ยนเป็นปากกาสีดำนะครับเพราะว่าปากกาสีน้ำเงินนั้นหมดนะครับพี่เนาะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ วันนี้นะครับผมสายวิ่งในสูตรเม็ดเดียว สายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เก้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขเจ็ด นะครับผมเน้น รอบปกติ รอง วี ไอ พี นะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ ส่วนสายเจาะนะครับพี่ๆสายเจาะของเรา สายเจาะผมให้ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้านะครับผมเนาะ วิ่งเก้ารูดเจ็ดนะครับตัวเจาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้านะครับหรือใครไม่ชอบเจ็ดเอาเก้ามาประกบคู่ได้นะครับเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก หรือว่าเก้าเจ็ดนะครับประมาณนี้ หลักร้อยผมให้ไปที่เลขเก้านะครับให้ไปที่เลขเก้า ก็จะเป็นในที่เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดสามนะครับ เนาะก็จะประมาณนี้นะครับสลับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับวิ่งเก้ารูดเจ็ดก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้งสี่รอบก็แล้วกันนะครับพี่หรือใครชอบตามผมก็นี่เลยรอบปกติลอง วี ไอ พี นะครับ ก่อนออกไปนะครับขอกำลังแรงใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ